10 วิธีเอาตัวรอดเมื่อพี่ไม่เล่นด้วย เนียนแทรก
เฮ้ยมึงตามมาดิตามมาดิ
เฮ้ย พี่เจมามองอัพนี่ ชอบเล่นเหมือนกันเลยอ่ะเล่นด้วยเหรอ
เอ้ยทิวมึงเข้าห้องมาดิ
นี่เล่นด้วยเหรอเนี่ย
รีบทำอะไร
ขอเฮ้ย
มึงตามมาดิเนี่ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ยทิวเฮ้ยเดินนี่เดินซ้ายดิเออ มันไฟโห เฮ้ย ไม่ไหวเลย เดินดีๆเดินดี
ๆทิวเฮ้ยทิวโหวตไอ้นี่นะ
อ้าวเจมพัดตายแล้วเหรอ โอ้ยทำไมอ่อนจังอ่ะโอ้ยโอ้ย
เจมตายแล้วอ่ะ
ไอ้เจมตาย
ไอ้บทใครอ่ะ
ไอ้ทิวเป็นปะเนี่ย
เอ้าพี่สินเป็นนี่
เอาเฮ้ยไอ้บอลไม่บอกทำไมอ่ะ
เกมหมดเลยเห็นเลย พี่แม่หาเรื่องตบแม่งที เล่นก็ไม่ได้เล่นมึงว่ากูกากอีก กูฟ้องแม่เลย
ขอร้อง
ขอร้องเถอะพี่ๆให้ผมด้วยขอโทษผมขอเล่นด้วยเถอะได้โปรด please พี่ซีนครับขอโทษเรื่องวันนั้นได้ไหมที่เคยเดินไปตบหัวพี่ซีน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็พี่เจมอ่ะด้วยวันนั้นอ่ะที่เดินไปเดินกางเกงในพี่เจมอ่ะได้บอกว่ามันโคตรเหม็นเนี่ยขึ้นลาขึ้นอ่ะขอโทษนะครับพี่เจม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เจมพัดอ่ะขอโทษนะครับเคยไปขโมยเงินตั้ง2 บาทอ่ะพี่เจมบอกว่าขาด2 บาทก็จะซื้อเสื้อตัวนั้นได้แล้ว โทษนะครับ
พี่เก็บใหม่ได้ อย่างนี้ใช้เวลาตั้ง2 อาทิตย์ก็เถอะ
ครับ ขอโทษนะครับพี่ทิวที่วันนั้นอ่ะเคยเดินไปแล้วบอกว่าพี่ทิวอ่ะอ้วนเหมือนควายเหมือนหมูขอโทษนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
2 บาท มันก็คุยกัน ไหนๆน้องมันก็ขอโทษแล้วเล่นๆกันมาหน่อยแล้วกัน
มาขึ้นมาเล่นมา
พี่
ไปหาโทรศัพท์มาไป
ไม่มีโทรศัพท์
เล่นกับมันเลยนะ
ใช่เปิดเลยเอาใจเย็น
มาเดี๋ยวพี่บอกเรื่องห้อง
เกมอะไรดีครับ
แล้วกูเล่นอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องเล่นหรอก
นั่งดูให้น้องเล่นมา
แล้วก็สิคนมาใหม่
ข่มขู่
ขอเล่นด้วยดีๆไม่ให้ แต่ต้องใช้กำลังซะแล้ว
เล่นเกมดีกว่าเฮ้ย
จะให้เล่นไหม
เล่นอะไรอ่ะ
เนี่ย เอาเล่นได้ไหม
เสื้อไหมอ่ะ
เล่นได้ไหมทำไม ทำไมทำหน้าเรื่องเหรอ ทำไมเขาเล่นนะ ไม่ได้เหรอ ได้ไหม
อะไรวะโหด
เฮ้ยอะไรนะกำหมัดแล้วนะ
เราจะเอามือ
กำหมัดแล้วนะ
จะเล่นก็เล่นไปจะเล่นก็เล่น
เล่นนะ
ทั้งหมดแล้วทั้งหมด
เล่นเกม อะไรเล่นเกม
ก็ไม่ได้เฟี้ยวหรอก
ต่อยนะต่อยนะต่อยนะนี่
กลัวแล้วครับพี่
ต่อยนะเอ้ยต่อยนะเล่นเกมอะไรฟังเพลงดูการ์ตูนอะไรเขาไม่ดูเล่นเกมต่อยนะกำหมัดนะกำหมัดนะกำหมัดด้วย อะไรไม่ได้เก็บกดทำไมก็แค่อยากเล่นทำไมกำหมัดอะไร อะไร
รีบเข้าดิรีบเข้าดิ
อะไร
เข้าเลยครับ
พี่ชนมาอะไรไม่ชนชนอะไรเล่นเกม
รีบเล่นรีบเล่น
เล่นนี่เล่นเกมเดี๋ยวเข้าเกม
ตามน้ำมันไปก่อน เดี๋ยวมันอารมณ์ดีอ่ะจะพาไปหาหมอ แค่มันเล่นเกมด้วยแค่เนี้ยมันก็บ้าเนี่ย ตามน้ำไปก่อน
คุยอะไรอ่ะได้ยินนะ กำหมัดนะ อยากโดนต่อยอ่ะพูดอย่างเมื่อกี้ ฮะฮะ
ครับ
ฮะ เออ
ดราม่า
ไม่ยอมให้เล่นด้วยใช่ไหมดราม่าเลยแล้วกัน
ทิวตามมาเลยทิวตามมาทิวตามมา อะไรไอ้นี่เป็นอะไร
นี่
เป็นอะไร
อะไรเนี่ยบอล
โดนพ่อไล่ตีมาพี่แม่ก็ทิ้งพ่อแม่ทะเลาะกันไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปข้างถนนหมาก็ไม่ให้อยู่
โอ้ย
ไปหางานทำเขาบอกเด็กเกินไป
โอ้ย
มาเล่นเกมกับพี่มาเล่นเกมกับพี่แก้เครียดก่อน
ได้ครับพี่ผมไม่มีโทรศัพท์เลยพี่
โอ้ย
ไม่รู้จะทำไงแล้วพี่คิดว่าจะฆ่าตัวตายแล้ว
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอ้าวแล้วเอาน้ำมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อไม่พี่กินไงพี่
อ๋อแล้วไปอาเซียนกินไป
ฮะโอ้ยอิ่มแล้ว
ไปเล่นเกม
กินดิกินเลย
หิว
เออ
หมดแก้วหมดแก้ว
ในสุดก็ได้ผลแผนที่คิดมา2 วัน 3 คืน เย่
แผนอะไรวะบอล
อ๋อแผนนี่ไงพี่คิดมา2 วัน 3 คืนเนี่ยจะเดินยังไงฆ่ายังไงเนี่ยพี่
อ๋อแล้วไปแล้วไปอ่ะเล่นเล่นไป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 
มีคนเล่นด้วยอะไรมีเวลาคิดเยอะฮะ
ใช่ใช่
ให้เงิน
ไอทิวมันนี่ดีไอซีนด้วยตามมา โอเค มานี่มา เกะกะสายตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอล
นี่เนี่ยบอลอยู่เนี่ย
ไอ้บอลเก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้เดี๋ยวพี่
นั่งตรงนี้นานๆเลยก็ได้บอล
นวดให้เสียหน่อยนวดให้เสียหน่อย
มีโทรศัพท์เลยปะเอาไป
หยิบได้ไหมบ้าไปกลับมาหน้าบ้านพาไปบอลนวดให้เสียหน่อยนวดให้เสียหน่อย
หิวอะไรปะเนี่ยเดี๋ยวพาไปกินวันเนี้ยบอลเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวนะไปหาซื้อเสื้อผ้ากันไหม เออพี่พาไป
ไปหาน้ำไปหาน้ำขนมมาให้น้อง
ได้
ด้วย
ไป
หามาเอาผ้าเพื่อนมาด้วยนะเดี๋ยวชุดน้องเพื่อน เป็นไรบ้างวะเดี๋ยวพี่หา
กลับมาฟังบอล
เออเดี๋ยวให้ซิงขับรถให้ เดี๋ยวพี่พาไป
เงินจะได้ทุกอย่างจริงๆนะ
Too geeky to be preachy, I just show out.
Winning and it's looking like
นั่งนิ่ง
อะไร อยู่ดีมาดึงขาเฉยเลย เอาเฮ้ยตอบดีเป็นไร
อะไรเนี่ย ไม่มีทำเหรอ
เอาเฮ้ยตูดก็แหลม โอ้ย
อะไร
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
ไอ้นี่ก็สนใจน้องเลยดิน้องมันเป็นไรมึงดูดิ
โอ้ยอ้าวเฮ้ย
เป็นไรเนี่ยเฮ้ยไอ้บอล
บอลมึงเอาวิญญาณมาไหมเนี่ยโอ้ย ไอ้ออกไป โอ้ยเอาคนอื่นนั่งตักทำไมนี่นั่งไหลอ่ะ
กุมารทองกุมารทอง เป็นไร
ไม่เป็นไรนะบอล
เป็นไรวะ ไปไหนก็ไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้บอลโหตู้แหลมจังวะจะเล่นก็เล่นเลยอะจะเล่นก็เล่นเลยเนี่ยมีห้องพร้อมแล้วเล่นเลย โอเควิญญาณกลับมายัง
ให้มาเล่นกันเถอะพวกพี่
โห ขอตบสักทีได้ไหม
ไม่ให้ไม่ให้
ฟ้องพ่อ
มา เจอแล้วมา
เกมขอเล่นด้วยสิ
อะไร
เล่นหน่อย
ขออีกตลอดนะ
นี่ขอเล่นด้วย
ขออยู่ทุกวัน
เลยกันนะน่าสนุกอะเล่นด้วย
ไปไปไปไหนก็ไป
ไหม
ไปไหนก็ไปไปไป
พี่ทิว
เดี๋ยว
เล่นดิเล่นด้วย
ไอ้กิกาโอ้ย
จะไปไหนก็ไปไป
วาย
ได้
คนมันจะเล่นเกม
ของพ่อแล้ว
อะไรของมันวะ ช่างแม่งเถอะเล่นเกมต่อเล่นเกมต่อ
ใช้อยู่คนเดียว
พ่อครับ
พ่อเอาฝั่งนี้เอาโทษโทษ
พี่เขาไม่ให้ผมเล่นด้วยอ่ะ
อ้าวไม่ทำเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพ่อไปคุยให้
พ่อต้องช่วยผมแล้วแหละ
พ่อคุยให้
พ่อคือที่พึ่งสุดท้าย
เฮ้ยไม่น้องเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอเจมพ่อ
มันครับมันครับพ่อ
ไหน
ไอเจมสี่ใช่ไหมทิว
น้องไม่เล่นด้วยเลยเนี่ย
เจมสี่อ่ะ
มานี่มามานี่มามานี่มา
ปล่อยไว้คนเดียวพ่อล้างจานอยู่
ของพ่อ
ขี้ฟ้องเหรอ มีเรื่องขี้ฟ้องเหรอเอาขี้ฟ้องเหรอ
จับตี
อ๋อ
โอ้ยฟ้องพ่ออีกเลย
วันหลังไม่ต้อง
พ่อ
เฮ้ยเงียบ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพ่อครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
น้องมันหิวนมครับพ่อ
วันนี้ปล่อยไปก่อนนะ
มาเล่นเกมได้นะ
พี่เล่นเกมกับผมด้วยสิ
อ่ะเล่นเล่นเร็ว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 เดี๋ยว
เอาของเล่นแพงๆมาล่อ
อะไรวะ
โอ้ย โอ้โห รวยด้วยอ่ะ
เนี่ย
บอลพี่ขอเล่นด้วยดิ
พี่ขอเล่นด้วยต่อไปเนี่ยพี่จะให้น้องเล่นเกมกับพี่แต่พี่ขอเล่นด้วยได้ปะ
เล่นได้เปล่า
ผมให้พวกพี่อะเล่นเกมอะคราวหน้าพี่ต้องให้ผมเล่นด้วยนะ
ครับบอลครับ ทิวทิว
ครับผม
แค่นี้แหละ พูดกันง่าย
เอาใจ
มานี่
เจมเล่นด้วยได้ไหมครับ
ไปไหนก็ไปไปไปรำคาญ
นั้น <coughs> เดี๋ยวนวดไหล่พี่เจมก็ได้นะคะ
เออดีดี
โอ้แต่ตอนนี้หิวขนมโอ้หิวขนมจังเลย
หิวขนมเหรอครับได้ครับ
โอ้ดีจริงๆเลย
ยังไม่หายเมื่อยเลยว่ะโอ้
ดี
โอ้ยหิว
เฮ้ยไม่ต้อง
พอหรือเปล่านี่
เฮ้ยเดี๋ยวป้อนครับเดี๋ยวป้อน
เออ
เว้ย
บริการหน่อย
เฮ้ยอยากกินน้ำเหรอครับ
อ๋อหิวน้ำหิวน้
มีน้ำครับ
ำขาปวดอ่ะ
โอ้ยเมื่อยตัวอย่างเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ทิวเล่นด้วยได้ไหมครับ
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อย
โอ้ยอะไรโอ้ยอะไร
ง่วงนอนแล้ว
อ๋อง่วงนอนเหรอครับอ๋อโอเคโอเค
โอ้ยยังไม่ได้กินหนมเลย
กินเอาแบ่งกับพี่ซีนเอานะครับ
โอ้ยได้แค่น้ำเอง
ไม่ให้เลย
โอ้ย
ดีกินได้กินได้
เนี่ยขาป้อน
ทำตัวดีๆหน่อยให้เล่นด้วย
โอ้ไม่ทำเนี่ยนะพี่ซีนอยู่น้ำไหมครับ โอ้ยตายดีกว่าเว้ย
ขนมก็หมดแล้วอ่ะอยากได้ขนมเพิ่มอ่ะ
น้ำก็หมด
โอ้ขนมก็หมด
เล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวก็ได้ เฮ้ยหัวเราะ อ๋อใช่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 
อ้าวบอลทำไมเล่นคนเดียวอ่ะเนี่ย
ไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะพี่ไม่เล่นกับผม
ไม่มีเพื่อนเล่นนะดิ
ใช่
พี่เปล่าไปกับพี่เปล่า
ไปเปล่าไปเปล่า
ไปไปเล่นกับพี่กัน เฮ้ยทำไมพูดได้อ่ะ
ฮะ
ตอนนี้พี่ซื้อมามันไม่มีถ่านอ่ะ
ยังไม่ใส่นะ
เฮ้ยคนคุยกับใครวะเนี่ยเฮ้ยไป แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ10วิธีเอาตัวรอดเมื่อพี่ไม่เล่นด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยพูดยังไงอ่ะเฮ้ยไม่มีถ่านเว้ย